อยากบีบน้อง โอ้โอ้
โอ้โหโอ้โห
โอ้คุย คุย
ต้องคุยพูดดิพูดดิ พูดดิพูดไปเรื่อยๆ
คุยคุยกับพี่นิกคุยกับพี่นิก
พูดไปเรื่อยๆ
หอมหอมแก้มพี่นิกดิหอมแก้มพี่นิกหอมแก้มพี่นิกหอมแก้มพี่นิก พี่คนนี้นี่เนาะ ลบกว่าหน้าตาลบกว่าพี่คนเนี้ย
โอ้
เบื่อแล้วหนูเบื่อแล้วหนูเบื่อแล้วหนูเบื่อแล้ว
เอ้ย
จ๋อจ๋อ
จะยืน
จ๋อจ๋ออืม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 
อมคู่เอาไว้
อืม
อมแล้วก็
จะยืนอย่างเดียวอ่ะ
อ่ะอมมาอมถ่ายรูป
หนูจะไปไหนเฮ้ยหนูจะไปไหนอะ
โอ้โอ้
เออ
หันหน้าให้มันน้อยไปนะมันหน่อย
เออมันเดินแล้วมันเดินแล้ว
เออ ไม่เห็นไม่เห็น
ไปรับอากาศภายนอก
ไปข้างนอก
เจออากาศภายนอกได้ไหมเนี่ยแต่แอร์
ไป
ไปเลย
ไปโอมไปโอมไป
วันวันไม่ต้องออกข้างนอกนะ